รถถ้าไม่ค่อยได้ใช้งาน battery นะครับเสื่อมแน่นอนนะครับเหมือนที่เขาว่าไว้นะครับว่าจอดก็เปลืองไฟนะครับไปก็เปลืองน้ำมันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวชาร์จ battery นะครับชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์แล้วก็แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นตัวฟื้นฟู battery ด้วยนะครับจากที่ผมเคยรีวิวไว้ในคลิปก่อนๆนั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้ผมมีโอกาสมาใช้งานกับแบตเตอรี่รถยนต์ตัวเองเลยนะฮะก็เลยมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพื่อเป็นการแชร์กันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวนะครับแล้วก็รถคันนี้มันไม่ได้เป็นรถคันที่ผมใช้ประจำขับไปทำงานทุกวันนะครับเนื่องจากมันคันใหญ่แล้วก็ผมส่วนใหญ่จะใช้รถเก๋งคันเล็กๆนะครับไปมันค่อนข้างจะสะดวกกว่าในการเข้าซอกเข้าซอยแล้วก็การจอดนะครับก็เลยเป็นเหตุให้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับที่ผมเปลี่ยนมาแล้ว1ครั้งนะครับหลังจากที่ผมซื้อรถคันนี้มาแล้วก็เปลี่ยนไปรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อายุประมาณ3ปีกว่าๆนะครับแล้วประกอบกับที่ว่าเขาจอดซะส่วนใหญ่ไม่ได้ออกไปขับนะครับก็เลยทำให้ค่าของ battery นะครับที่ผมไม่ได้วัดเป็นเรียกว่าไม่ได้วัดไม่ได้ service บ่อยๆนะครับก็เลยทำให้ค่า battery มันตกลงไปเยอะมากนะครับแล้ววันนั้นผมจะออกไปทำงานนะครับก็เลยสตาร์ทไม่ติดครับปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดขนของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับแต่ว่าไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ก็เลยนำเจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัววัดประสิทธิภาพ battery ของ Foxsur เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มาวัดดูปรากฏว่าค่าของ CCA ที่ได้เนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานที่จะสตาร์ทรถเครื่องยนต์ขนาด 2,400 นะครับ CC ตัวนี้ได้ผมก็เลยนำเจ้าเครื่องนี้นะครับเครื่องชาร์จฟื้นฟู battery แต่ว่าผมไม่ได้ชาร์จโหมดฟื้นฟูนะครับก็คือผมชาร์จในโหมดปกตินี่แหละครับก็คือชาร์จไว้ช่วงเย็นกลางคืนนะครับแล้วก็ตอนเช้าๆสายๆวันนี้นะครับผมก็มาเอาออกแล้วก็กระตุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับอัดเข้าไปทุกท่านลองมาดูนะครับว่ามันจะสามารถช่วยให้เราสตาร์ทรถได้ไหมแล้วก็ CCA ที่มันตกไปโวลต์ที่มันตกไปเนี่ย มันจะกลับมาไหมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก่อนติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าชอบคลิปนี้จริงๆก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ น้ำกันยังมีทุกช่องนะครับ เดี๋ยวลองวัด CCA ที่เรามีเครื่องเทสดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ นี่นะครับผมจะใช้ Foxsure ตัวนี้เลยนะครับที่เคยเทส วัดไอ้ฟื้นฟูแบตในครั้งก่อนนะครับ วิธีใช้งานนะครับคีบแบตเตอรี่ ขั้วลบนะครับ แล้วก็คีบไปที่ขั้วบวก ครับตอนนี้จะบอกโวลต์อยู่ที่ 11.74 โวลต์นะครับกด Enter เข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าแบตเตอรี่แบบไหนนะครับก็เลือกไปเป็นแบบน้ำแล้วก็ CCA Standard นะครับตัวนี้เป็น 3K รุ่น NS 300L นะครับ75 แอมป์ CA อยู่ที่440นะครับอันนี้ผมตั้งไว้แล้ว กด Enter ไปนะครับ ตอนนี้กำลังเทสอยู่เครื่องเขาบอกว่า แบตดีอยู่นะครับ CA อยู่ที่228 CA นะครับ ซึ่งมันต้องเอาไปชาร์จนะครับเขาบอกว่าให้ชาร์จ นี่นะครับ CA อยู่ที่228 CA คือรถคันนี้ผมส่วนใหญ่จอดไว้ที่บ้านนะครับไม่ได้ใช้งานแล้ววันนี้จะสตาร์ทก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับสตาร์ทไม่ติด ก็เลยเดี๋ยวหน้าหนาวด้วยนะครับมันจะมีอาการแบบนี้เดี๋ยวลองรอบหนึ่งนะครับ test อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ ครับแบตยังดีอยู่นะฮะเดี๋ยวเราลองชาร์จด้วย Foxsure เครื่องชาร์จที่ผมเคยรีวิวไว้ในคลิปก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่ายังไงลองดูนะครับ ใช้เจ้าตัวนี้ เครื่อง Detect อัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้นะครับ คีบแบตบวกลบปกติเลย เดี๋ยวให้เครื่องเขาทำงานนะครับ ก็ลองดูว่าพรุ่งนี้เช้าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ตอนเย็นเดี๋ยวผมปล่อยทิ้งไว้ก่อน
อืม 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 ใช่ ของสามชั้น อืม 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 อืมงั้นก็ต้องยกเลิก งั้นก็ต้องยกเลิกเป็นคูปองใหม่ แล้วก็เธอก็ต้องใส่ให้มันร้อยหนึ่งแล้วด้วยว่าเพราะว่าเอาเข้าใหม่ต้องเอาเข้าใส่ที่แค่ลูกค้า ได้ไม่เป็นใหม่เพราะว่าที่เหลือมันเป็นคูปองใช่ไหมล่ะ อืม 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 แล้วมันร้อยก็คือ อืม อ๋อลูกละเจ็ดด้วย อืม อืมไม่แต่ว่าที่เมื่อวานเธอรูดลูกค้าเธอรูดไปเท่าไหร่หมื่นหมื่นหมื่นกว่าหมื่นร้อย อืม งั้นถ้าอันไหนที่มันเขียนที่ลูกค้า เราอะรูดลูกค้าไปแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเอาคืนแต่อันไหนที่มันงอไปก็คือเอาใหม่หมดเลยใส่ไปเลย
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับไอ้เรื่องค่า CCA ค่าสำหรับการสตาร์ทรถเนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะครับต้องออกตัวก่อนผมก็ไปหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ไป search บน Google นะครับก็ไปเจอนะครับเว็บของ vpower.com นะครับอันนี้ซึ่งค่อนข้างเขาสรุปมาให้ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะ ครับสำหรับค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับโดยเว็บ vpower.com นะครับผมขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลเขาแล้วกันนะครับก็เขาอธิบายแบบนี้นะครับโดยส่วนใหญ่เราเลือกแบตเตอรี่เราจะคำนึงถึง2ค่านะครับก็คือโวลต์และแอมป์นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพโดยตรงก็คือ CCA นะครับก่อนอื่นอธิบายนิดนึงนะครับโวลต์ก็คือแรงดันไฟฟ้าหรือ V นั่นเองนะครับคือค่าความต่างศักย์ที่ก่อให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์นะครับส่วนแอมป์หรือแอมป์ per hour นะครับความสามารถในการจ่ายกระแสไฟฟ้าคงที่ที่อุณหภูมิ 26.7 องศาเซลเซียสนะครับก่อนให้เกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วจะลดลงต่ำกว่า 10.5 โวลต์นะครับมีหน่วยเป็นแอมป์ต่อชั่วโมงอีกนัยหนึ่งก็คือค่าความจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับ ค่าสุดท้ายนะครับก็คือ Cold Cracking Ampere นะครับหรือตัวย่อ CCA ที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะครับค่าของกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่จ่ายได้ในระยะเวลา 30 วินาทีที่อุณหภูมิ -28.8 องศาเซลเซียส โดยที่แรงดันไฟฟ้าที่ขั้วแบตนั้นไม่ลดลงต่ำกว่า 7.2 โวลต์นะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับซึ่งเป็นค่าที่บ่งบอกความสามารถในการฉุดเครื่องยนต์ให้สตาร์ทหรือให้ทำงานนั่นเองนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือ โวลต์เปรียบได้กับแรงดันของปั๊มน้ำนะครับส่วนแอมป์ per hour เปรียบได้กับปริมาณของน้ำในแท้งนะครับ และก็สุดท้าย CCA เปรียบได้กับขนาดของปลายก๊อกน้ำหรือขนาดของปลายท่อที่จะจ่ายให้กับ แหล่งที่จะรับน้ำนะครับ โดยประสิทธิภาพสูงสุดจะเกิดขึ้นก็อยู่ที่ก๊อกน้ำนั่นเองนะครับโดยการหาค่า CCA มีสูตรคร่าวๆดังนี้นะครับวิธีการคำนวณค่า CCA นั้น จะมีสูตรก็คือขนาดของเครื่องยนต์ cc คูณด้วย 0.13 นะครับซึ่งมีตัวอย่างเครื่องยนต์เช่นเครื่องยนต์ 1,500 cc CCA ที่ต้องการก็คือ 1,500 คูณ 0.13 เท่ากับ 195 แอมป์ ส่วนเครื่องยนต์ขนาด 2,000 cc CCA จะได้เท่ากับ 2,000 คูณ 0.13 ก็คือ 260 แอมป์นั่นเองนะฮะ ก็เป็นข้อมูลประกอบนะครับเราจะได้ทราบว่าเครื่องยนต์เราสามารถเริ่มต้นการทำงานได้ที่ค่า CCA ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนรถผมนะครับเครื่องยนต์ 2.4 หรือ 2,400 นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ 2,400 คูณ 0.13 ก็จะเท่ากับ 312 แอมป์นะครับ ค่า CCA ต้องได้ 312 เครื่องจึงสามารถ แบตเตอรี่นะครับจึงจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องเย็นๆนะครับ คือแน่นอนเรามีปัญหาหน้าหนาวนะครับ ช่วงเช้าอากาศจะเย็นมาก เพราะฉะนั้นค่า CCA ที่มันต่ำ เกินกว่าค่าที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ก็จะทำให้ ผมไม่สามารถสตาร์ทรถไปทำงานได้เหมือนที่ผมเจอปัญหาเมื่อเช้านะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมชาร์จกระตุ้นรอบที่2นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 40% นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เขาอัดไปที่แรงดัน 14 โวลต์ 4.8 แอมป์นะครับเขาอัดก็มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันตัดก็คือแรงดันก็กระแสก็จะตัดออกไปเลย ไม่มีกระแสเข้านะฮะ ก็วันนี้ผมพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมชาร์จไว้ ประมาณน่าจะ 8 ชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมา กระตุ้นอีกรอบหนึ่งช่วงเช้านะครับ ช่วงสายๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะลองวัด CCA นะครับ จริงๆต้องทิ้งไว้สักพักค่อยวัดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองวัดดูเลยก็ได้ ผมปิดไฟก่อนนะครับ off ปิดไฟ AC ที่จ่ายให้กับตัวนี้นะครับ ปิด off เสร็จแล้ว ผมปลด ขั้วลบก่อนนะครับ ไม่ให้มัน spark ปลดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ปิดแล้ว แล้วก็ปลดขั้วบวก ครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ Foxer ตัวนี้เลยตัววัดประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับ แบตของผมลูกนี้นะครับเป็นของ 3K battery รุ่น NS 100L นะครับ เดี๋ยวผมตอนคีบผมต้องคีบขั้วบวกก่อนนะครับ เพราะว่าขั้วบวกขั้วมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็เดี๋ยวมันจะ spark เดี๋ยวคีบให้มันแน่นๆก่อน โอเค คีบเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งขั้วลบนะครับ คีบตรงนี้ขั้วลบบาร์มันค่อนข้างใหญ่นะฮะโอเค นี่นะครับ ก็เมื่อกี้เราชาร์จเข้าไปนะครับ ตอนนี้แรงดัน แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 13.13 โวลต์นะครับ 13.1312 มันจะค่อยๆตกไปเรื่อยๆนะครับ เราเพิ่งชาร์จมา ทีนี้กดนะครับ ก็เลือก ประเภทนะครับ เป็นแบตน้ำ regular liquid นะครับ แล้วก็ standard เป็น CA นะครับ CCA ของแบตลูกนี้นะครับ คือ CCA ที่ เต็มนะครับ CCA ของเขาเลยนะครับ มาตรฐานที่ออกจากโรงงานเลยก็คือ 440 CCA นะครับ ที่ออกมาจากโรงงานของลูกนี้ เพราะข้อมูลนี้ผมไปหามาจาก Data Sheet ของแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ก็เป็น 75 แอมป์ CA อยู่ที่ 440 CCA นะครับ กดต่อไปนะครับ Testing เดี๋ยวรอดูค่านะครับ ตอนนี้ค่ามันได้อยู่ที่ 294 CA นะครับ มันบอกว่า bad replace นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็วัดอย่างนี้แหละครับ แต่พอผมรอให้มันเย็นนะฮะ แล้วก็หลังจากให้โวลต์มันตกลงไปสักนิดนึงเป็น 12หรืออะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมาอยู่ที่ 300 กว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือหลังจากที่เราชาร์จเข้าไปเลย CCA มันได้เท่านี้ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าเครื่อง 2004 นะครับ CA ที่จะสามารถสตาร์ทรถได้ก็จะอยู่เท่านี้นะครับ 312 CCA นะครับ แต่เมื่อกี้ที่เราวัดเทียบกันดูนะครับ ที่เราวัดได้มันอยู่แค่ 294 นะครับ มันบอกว่าแบต replace ให้เปลี่ยนใหม่นะครับแบต เดี๋ยววัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวโวลต์ตกลงมาละ293 94 เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ มันเย็นนิดนึง แล้วก็วัดอีกรอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเลยนะครับ ไม่รอละ ติดนะครับ สตาร์ทติด โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดค่า CA หรือวัดดูโวลต์ก่อนก็ได้นะครับ ว่าโวลต์เท่าไหร่นะครับ13.78 13.76 นะครับ นี่นะครับวัดโวลต์แสดงว่ามีแรงดันจากไดชาร์จนะครับ เข้ามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็อันนี้เราเอามาดูว่าไดชาร์จเราเนี่ยมันยังทำงานดีอยู่ไหมนะครับ ก็ ตอนนี้สรุปว่าเครื่องชาร์จปกติ 278 นะครับ มันลดลงไปอีก เดี๋ยวเราจะทิ้งให้เครื่องเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ กลับมาวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้สัก 4-5 นาทีแล้วกันนะฮะ มาครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัดอีกรอบ ผมลอง test อีกรอบ 12.4 โวลต์นะครับ ตอนนี้ CA เท่าเดิม 440 test เลย นี่นะครับ CA อยู่ที่ 304 CA แต่มันก็บอกว่าให้เปลี่ยนครับ เพราะว่า แบตลูกนี้มัน 440 นะครับ ก็ 300 เนี่ย สตาร์ทได้ไหมนะครับ ก็เมื่อเช้าผมสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับ สตาร์ทได้ โอเค ก็สรุปไปเลยว่ามันสามารถ กลับมาสตาร์ทได้ถึงค่าจะไม่ได้ถึงมาตรฐานนะครับแต่ก็อยู่ใกล้เคียงจากเดิม200กว่าๆนะครับ ครับก็เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะปิด ที่ปิดขั้วแบตขั้วบวกไปเลยนะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะครับกรณีแบตเราไม่เต็มร้อยแบบนี้นะครับก็คือสายพ่วงแบตนะฮะ เผื่อเราไปกลางทางหรืออะไรพวกนี้นะครับมัน หมดหรือมันไปตายตรงนั้นเราก็จะได้ ให้คนอื่นช่วยได้นะครับ ครับนี่ก็คืออุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราต้องมีติดรถกรณีที่แบตเราไม่เต็มร้อยนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าเกิดเราไป ไฟหมดกลางทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันจะมีที่จำ100 กว่าบาทครับหาซื้อได้ร้านทั่วไป เผื่อเราให้คนอื่นนะครับที่เขามาช่วยเหลือเราแต่เขาไม่มีอุปกรณ์เรามีนะครับก็ขอคีบแบตเขา เพื่อจะสตาร์ทรถ ไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ควรมีติดรถไว้ทุกคันนะฮะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุตอนไหนนะครับว่าแบตเราจะพังนะฮะ ก็ประมาณนี้ ครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ก็ลอง หาซื้อเครื่องตัวนี้ไปไว้ใช้แล้วก็ซื้อคู่กับไอตัววัด CCA นะครับ ก็ไม่กี่ตังค์นะครับ บางทีแบตเตอรี่เรามันยังดีอยู่แต่ว่ารถเราไม่ค่อยได้สตาร์ทก็จะช่วย save ค่าแบตเตอรี่นะครับอย่างของผมลูกนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 กว่าบาทแน่นอนนะครับวันนี้ สำหรับผมอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้ากรณีที่ผมต้องเดินทางไกลหรือต้องออกไปใช้งานนะครับถ้าเพื่อความชัวร์หรือเพื่อความแน่นอนนะครับเวลาเราจะออกไปใช้ไม่ขลุกขลักนะครับ เราก็ควรเปลี่ยนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้ก็ถือว่าเป็นการชาร์จกระตุ้นไปก่อนแล้วก็เราหมั่นเช็ค คุณภาพแบตเตอรี่เรื่อยๆนะครับถามว่าเรายังใช้งานได้ไหมใช้ได้นะฮะแต่มันอาจจะเพิ่มขั้นตอนของการ service ตัวนี้เข้ามานะครับ ถ้าเราสามารถทำได้โอเคบวกลบคูณหารแล้วเราสามารถทำได้มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นรถคันที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่กลับกันนะครับ กรณีถ้าเราใช้รถคันนี้ประจำอยู่แล้วขับใช้งานทุกวันนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ผมว่ามันก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ เพราะว่ามันได้รับการชาร์จทุกครั้งที่เรานำไปขับนะครับ มันไม่ได้จอดไว้นานๆแบบนี้นะครับ ซึ่งกระแสหรือไฟนะครับ มันก็จะไม่ได้หายไปขนาดนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับ อาจจะยาวสักนิดนึงสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ